สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคน พบกับครูเดือน ดรเดือนกวีทองก้อน โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ มาดูกันว่าคลิปนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ใบงานหน่วย School เรื่อง How many books do you have? คำชี้แจงนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียง ศึกษา วาดภาพหรือเขียนความหมายของคำศัพท์ เรียนรู้โครงสร้างประโยค แล้วฝึกพูดถามตอบ ตามบทสนทนานะคะ Vocabulary คำศัพท์นั่นเอง คำศัพท์ก็จะประกอบด้วย no คือหมายเลขคำศัพท์หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ word ก็คือคำ คำศัพท์ one two three four five pronunciation ก็คือการออกเสียง meaning ก็คือความหมาย picture ก็คือรูปภาพของคำศัพท์นะคะ one one O N E one หนึ่ง two T W O two สอง three three T H R E E three สาม four F O U R four สี่ five F I V E five ห้า six S I X six หก seven S E V E N seven เจ็ด eight E I G H T eight แปด nine N I N E nine เก้า ten T E N ten สิบ นักเรียนก็เขียนซออีบอสิบ eleven E L E V E N eleven นักเรียนก็เขียนความหมายสิบเอ็ด twelve T W E L V E twelve สิบสอง thirteen T H I R T E E N thirteen สิบสาม fourteen F O U R T E E N fourteen สิบสี่ Fifteen F I F T E E N fifteen สิบห้า Sixteen S I X T E E N sixteen สิบหก Seventeen S E V E N T E E N seventeen สิบเจ็ด Eighteen E I G H T E E N eighteen สิบแปด Nineteen N I N E T E E N nineteen สิบเก้า Twenty T W E N T Y twenty ยี่สิบ Twenty-one T W E N T Y O N E twenty-one ยี่สิบเอ็ด Conversation บทสนทนา คุณ A คุณ B คุยกันนะคะ คุณ A ถาม How many books do you have? คุณมีหนังสือกี่เล่ม I have four books. นักเรียนก็ฝึกค่ะ How many notebooks do you have? I have six notebooks. How many pencil colors do you have? I have twenty-four pencil color. ลองดูนะคะ